ไป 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 เออ หิวน้ำหิวงัว ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ก็เวลา 4 โมงกว่าๆ นะครับ ทองจันทร์ก็เดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านนะครับ เพราะว่าได้เวลาเลิกงานแล้ว จะให้เพื่อนๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ ทองจันทร์ก็บ่มีคลิปดีๆ คลิปแบบถืกใจเพื่อนๆ ดอกครับ ทองจันทร์ก็มีคลิปให้เบิ่งส่ำนี่แหละครับเพื่อนๆ แต่ละมื้อแต่ละเว็น คลิปทองจันทร์ก็สิเกี่ยวกับทำความสะอาด ซ่อมรถนะครับ สานกระด้งครับผม ปะยางรถ ขึ้นล้อโล่ว่าซั่นนะครับผม เปลี่ยนโซ่ เปลี่ยนสเตอร์ครับ คลิปทองจันทร์ที่หลักๆ เนาะครับเนาะ ก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคน อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายเด้อ จั่งใดก็เบิ่งให้ทองจันทร์แหน่เด้อครับเด้อ ตอนนี้ทองจันทร์ก็ช่องบ่ทันใหญ่ ยังเป็นน้องๆ อยู่ครับผม เพราะว่าช่องบ่ทันใหญ่ บ่ทันดัง <laughs> ช่องบ่ทันดังเนาะครับเนาะ แต่ทองจันทร์ก็บ่ได้ย่อท้อแท้ดอกครับผม สิผ่านหรือบ่ผ่าน ทองจันทร์ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม สิพาเพื่อนๆ เที่ยวไปทำงาน สานกระด้ง ซ่อมรถ ขึ้นซี่รถ ปะยางรถ นี่แหละครับผม คลิปของทองจันทร์ก็มีส่ำนี่ล่ะ สิเอาดีกว่านี้ก็บ่ได้ <laughs> มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ เมือครับผม เมือจากโรงเรียนบ้านเตย เมือเฮือน มื้อนี้ก็แดดครับเพื่อนๆ หลงเอาหมวกมาซ้ำมื้อนี้ ทั้งแดดทั้งอันนี้ แดดแฮง ว่าแม่นยามเดือน 5 ครับ แดดนี่ เพื่อนๆ แนมเบิ่งก็ได้ครับ ที่ผมถ่ายคลิป โอ้ย ว่าแม่นแดดยามเดือน 5 แดดคักครับผม แดดมากๆ เลย โทรศัพท์ก็สิฮ้อนแล้ว จักมันตากแดด <coughs> แดดก็ไปครับ สู้ต่อไป เกิดมาสู้แล้ว ถอยบ่ได้ ถอยไม่ได้ เกิดมาสู้แล้ว เนาะครับเนาะ ทุกคนก็ต้องสู้ มันสิปกติบ่ปกติก็สู้คือเก่าเนาะครับเพื่อนๆ รถมาก็แอบแหน่จักหน่อยครับเพื่อนๆ รถมาก็แอบจนสุดนะครับผม ย้าน กลัวรถ กลัวรถ เขาแล่นไวครับ บ่แม่นเขาแล่นช้าๆ <laughs> เขาเหยียบ 120 120 บ่หาญเสี่ยง <laughs> ก็แอบเข้าหนทางจนสุด จนสุดเส้นขาวแล้วครับ แอบนอกเส้นขาวเลย เวลารถมาเนาะครับเนาะ เวลารถมาก็แอบจนสุดทาง เด้อเพื่อนๆเอ้ย ยามเช้ากับยามแลงนี่ รถจักมาแต่ไสบ่ฮู้คือกัน บ่พอคาวฟิวบ่พอคาวฟิวมันกายทองจันทร์ไป รถก็ได้ ใกล้สิครึ่งทางแล้วครับ ใกล้สิครึ่งทางเมือบ้านทองจันทร์แล้ว ฮอดบ้านหลังนี้ก็ครึ่งทางแล้วครับผม ประมาณว่าได้นี่ทองจันทร์ก็บ่เคย แดดครับเพื่อนๆ แดดมากเลย เป็นกำลังใจให้ทองจันทร์เด้อครับตากแดดเมือ บ้านเนี่ยมื้อนี้ แดดแห้ง โอ้ รถจะแม่นแล่นแฮงเพื่อนๆเอ้ย รถจะเป็นเพิ่นแล่นแฮง นะครับ ก็สิมีงานนี่แล้วเป็นตาเบิ่งกว่าหมู่ ก็เริ่มแดงแล้วครับ ข้าวงานนี่ เริ่มแดงแล้ว ข้าวงานงามๆ สองสามงานอยู่นี่ ที่ทองจันทร์ลงให้เบิ่งสองคลิปที่ผ่านมาน่ะ เริ่มเหลืองแล้วครับเพื่อนๆ เริ่มยอแล้ว ใบกุดใบกิดเขาเบิดละ ใบพันเขาเบิดแล้ว ครับ งานนี้งามๆ ครับ เขางานนี้ โอ้ เท่แฮง มีงานเดียวนี่แหละครับ เป็นตาเบิ่งแฮง เพราะว่าเพิ่นมีน้ำแช่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งจนสุดงานเนาะเพื่อนๆ เนาะ งานนี่ไคกว่าหมู่ เพราะว่าเพิ่นมีน้ำแช่นะ เพิ่นเปิดน้ำไดใส่ว่าจักนี่ สงสัยอยู่ เพราะว่ามีน้ำขัง สงสัย สงสัย เอาละครับ เบิดส่ำนี่ล่ะข้าวงาม <laughs> มีอยู่สองงาน สามงาน คันบ่มีน้ำก็สิเหี่ยวลงคือกันว่าจัก เดี๋ยวโรงเรียน ลงทาครับเพื่อนๆลงทา <laughs> ลงคอยลงคอย รถ กายซุยกายซุยเลยครับเพื่อนๆ เสียวดากเสียวดาก <laughs> โอ้ตกหลุม ผมถ่ายมาว่า จากโรงเรียนออกมานี่ มาฮอดปากทางบ้านคำประเสริฐมันสิจักนาทีนะครับเพื่อนๆ ว่าผมเดินทางมาไวปานใด ไปกลับ มื้อละ5 กิโล 2 โลครึ่งเนี่ยผมสิเดินทางจักนาทีนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่าทองจันทร์ไปไวมาไวส่ำใด รถโยก เด้อครับ รถเข็นสามล้อ ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนั่นล่ะ อยู่จักนาที ใกล้แล้วครับเพื่อนๆ แนมเห็นหลังคา ที่พักสงฆ์คำประเสริฐแล้วครับ สีแดงๆ ข้างหน้ามันสิได้จักนาที เข้ามาใกล้แล้วครับ ที่พักสงฆ์บ้านคำประเสริฐ ก็อาจจะบ่เห็นเพราะว่ากล้องผมมันก้ม ผมใส่ตัวจับกล้องนะครับ อาจจะแนมบ่เห็น อู้ กล้องเต้น กล้องเต้น ฮอดทางบ้านคำประเสริฐแล้วครับ 18 นาที เอามันฮอด 19 เลย <laughs> ครับผมกะถ่ายให้เบิ่งนำทางเนาะครับเนาะ การเดินทางของทองจันทร์ มันสิดนปานใด 19 นาทีครับ มาฮอดปากทางบ้านคำประเสริฐ เพื่อนๆ ผู้ใดเข้ามาก็กดแชร์กดไลค์ให้ทองจันทร์ได้เด้อครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของทองจันทร์ แล้วก็ทองจันทร์ก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่เด้อครับเพื่อนๆ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งทองจันทร์ก็ได้ ทองจันทร์ก็สิไปหาเบิดทุกคนล่ะครับผม จั่งใดเฮาก็ได้เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันแล้ว ทองจันทร์ก็สิบ่ปะบ่ถิ่มหรอกครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้ทองจันทร์ได้เด้อครับเด้อ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม